ทุกคนก็ หน้าตาของ ชิ้นส่วนข้างในคาบูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ นี่นะดูไว้เผื่อใครบางคนก็ยังไม่รู้ ว่าข้างในมันมีอะไรนะ
ฝากก่อนจากใจหนึ่งฤทัยสายรัก
ก็จะมี
ศูนย์ลำเพนฝาก
ตัวนี้ก็นมหนูน้ำมันนะ เป็นหนูน้ำมัน ตัวนี้นมหนูอากาศ ตัวนี้เข็มปรับ รูอากาศ อันนี้เข็มปรับ ลูกเร่ง อันนี้ เข็มลูกลอยน้ำมัน อันนี้ลูกลอยน้ำมัน แล้วก็อันนี้โอลิงกับแหวน รอง นมหนูน้ำมัน แล้วก็น็อต ขันถ้วยคาบูสี่ตัว แล้วก็มีถ้วยคาบู แล้วก็ ตัวคาบู แล้วเราจะ